สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีสูตรสมุนไพรช่วยลดอาการปวดหัวไมเกรน ใครที่มีปัญหานอนไม่หลับหรือปวดหัวบ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะปวดหัวไมเกรนเนี่ยใช้สูตรนี้ 1 ชั่วโมงหายสนิทแน่นอนค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีแค่ขิงแก่แล้วก็น้ำผึ้งเท่านั้น เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันค่ะ ก็ให้เรานำขิงแก่นะคะ ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาหั่นเขาเป็นแว่นค่ะ จะใช้เพียงแค่ครั้งละ 2-3 แว่นเท่านั้นนะคะ ก็ดูว่าแว่นเราเนี่ยแว่นใหญ่หรือแว่นเล็กนะคะ ใช้ทั้งเปลือกแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยหั่นออกมาแล้วใช้แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาซอยเขาเป็นเล็กๆแบบนี้ค่ะ จะได้สะดวกกับการที่เดี๋ยวเราจะต้องนำเขาไปตำไปโขลกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำขิงเทลงครกได้เลยค่ะ วันนี้พี่ขวดใช้ 2 แว่นนะคะ เสร็จแล้วโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ใครที่ปวดหัวไมเกรนบ่อยๆนะทำทานรับรองว่าหายสนิทแน่นอนเลย พี่ขวดเนี่ยชอบปวดหัวไมเกรนนะประจำเลยค่ะ ยิ่งถ้าเจอแสงจัดๆนะแดดร้อนๆเอาละจะมีอาการปวดหัวไมเกรนขึ้นมาเลยนะคะ ก็ต้องรีบลุกมาทำสูตรนี้เลยค่ะ ใช้แค่ขิงแก่กับน้ำผึ้งเท่านั้นค่ะทำดื่มไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะคะ อาการหายสนิทแน่นอนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ ที่ทำเองได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสารตกค้าง ไม่ต้องไปทานยานะคะ เราก็จะโขลกจนให้ละเอียดประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานำขิงที่เราโขลกละเอียด เทใส่ภาชนะได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำผึ้ง อันนี้จะใช้ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ เทลงไปได้เลย แล้วก็ให้เรานำน้ำอุ่นๆนะคะ น้ำที่เราต้มสุกไว้นะคะ อุ่นๆนะ เทลงไปประมาณ 1 ถ้วยนะคะ ก็ประมาณ 200 ml ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างตรงนี้ให้เข้ากันเลยนะ สูตรนี้ทำง่ายมากค่ะ แล้วที่สำคัญหายด้วยปวดหัวไมเกรนเนี่ยทรมานมากๆเลยนะคะ วันทั้งวันเลยเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าปวดหัวไมเกรนนะ เสร็จแล้วนะคะ พี่หัวก็จะแช่เขาไว้แบบนี้ 5 นาทีค่ะ ครบเวลานะคะ เราก็นำน้ำขิงตรงนี้ของเรามากรองเอาแต่น้ำค่ะ เพียงแค่นี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ค่อยๆดื่มนะ ในช่วงที่เรามีอาการปวดหัว ใครที่ปวดหัวไมเกรน ปวดหัวตุ๊บๆ หรือว่าปวดหัวข้างเดียว หรือแม้กระทั่งคนที่ปวดเบ้าตา มีความรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนเมารถเมาเรือ ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะคะ ทำง่ายมากๆเลย หรือว่าใครที่เป็นบ่อยๆ จะดื่มตอนเช้าทุกวันด้วยสูตรนี้ก็ได้ รับรองว่าอาการปวดหัวต่างๆ จะหายไปแน่นอนค่ะ ลองทำกันนะคะ